ไม่แพ้ก็ชนะ เป็น ธรรมดากฎเกณฑ์นะครับ แต่ไอ้ช่อเนี่ยนะ มายังไงครับนะ โอ้ช่อฟันธงเลยนะมีการมาฟันธงเลยนะโอ้ ช่อมาฟันธงบอกรัสเซียแพ้แน่ว่างั้น ป๊าดไอ้คนพวกนี้ครับนะ เอาอะไรมาแพ้นะ ก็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 ยังมีคนเชื่อไอ้ช่ออยู่นะครับก็ไอ้พวกสาวกสามกีบนั่นแหละ นะ เออพูดไปเรื่อยเปื่อยเอาอะไรมาแพ้ นะครับ เออ นะ เพ้อเจ้อไร้สาระถ้ารัสเซียแพ้เนี่ยนะโอ้ย โดนอเมริกายึดไปแล้วครับถ้าถ้ารัสเซียแพ้ยูเครนเนี่ยนะโอ้ยยูเครนยึดรัสเซียไปเรียบร้อยแล้วครับ นะ ไม่ดูความเป็นจริงเลยแค่ขนาดกำลังพลแค่ขนาดอะไรก็ อาวุธสงครามอะไรก็ต่างกันลิบลับแล้ว รัสเซียเขามีนิวเคลียร์เขาจะแพ้ได้ยังไง กดตุ้มเดียวยูเครนหายลาบเป็นหน้ากองเลย จะเอาอะไรมาแพ้วะ <laughs> นะครับไม่รู้เอาเหตุผลอะไรมาวิเคราะห์นะฮะ นาโต้นาแต้อะไรเขาก็ไม่ได้มาช่วยเลย นะครับ เออเนี่ย ตอนนี้นะครับ นักวิชาการนักอะไรต่างๆเขาก็ มาวิเคราะห์บอกเนี่ยรัฐยูเครนแพ้เดือนพฤษภาคมเนี่ย นะอีกสองสามเดือนเนี่ย เดี๋ยวรอเก็บ ลาบคาบล้อมไปเรื่อยๆนะฮะล้อมล้อมไปเรื่อยๆสองเดือนสามเดือนก็จบแล้ว นะครับ เออ นะไปดูพรรคตัวเองให้มันไม่โดนยุบก่อนดีกว่า นะครับ นะ ไปดูม็อบหน่อยไปดูม็อบหน่อยไป ม็อบก็จบแล้วไม่ใช่เหรอไม่มีม็อบแล้วนี่ นะม็อบก็ปลุกไม่ขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะยอยเข้าคุกไปไอ้พวกแกนนงแกนนำทั้งหลายก็ทยอยเข้าคุกไป เออจะเอาอะไรมาแพ้ขนาดไอ้พวกสามกีบยังเอาตัวไม่รอดเลยตอนเนี้ย นะมันยังมาขอบริจงขอบริจาคจะขอไปรบยูเครนอยู่เลยตอนเนี้ย เออ นะครับคนที่แพ้น่าจะเป็นในพวกนี้มากกว่าไอ้พวกสามกีบเนี่ย นะ โอ้โห นะ น่าจะเอาช่อไปรบกับเขาหน่อยนะ นะ <laughs> ถ้าช่อไปนี่คงถ้าช่อไปรบด้วยนี่คงชนะแน่นอนนะเพราะว่าช่อเก่งมากเลยสามารถฟันธงได้ว่ายูเครนจะชนะ นะสามารถฟันธงได้ว่ารัสเซียจะแพ้ต้องไปให้คำปรึกษาท่านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้สักหน่อยแล้ว นะเอาไอ้ตีเอาไอ้ไอ้นั่นไปด้วย หิ้วกันไปเลยสามมะกอกสามตะกร้าเนี่ย ท่านท่านก็คงให้ไปคำปรึกษาบอกว่าท่านประธานาธิบดีเซเลนสกี้ท่านต้องไปชูสามนิ้วนะท่านไปชูสามนิ้วอยู่ชายแดนนะ ท่านต้องไปปล่อย fake news นะ นะท่านต้องมีตั๋วช้างนะ <laughs> ท่านต้องท่านต้องยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนะอย่างนี้ นะครับ ทำได้อย่างนี้จะมาวิเคราะห์อะไรโอ้ นะพรรคตัวเองยังโดนยุบเลยนะ นะ โดนตัดสิทธิ์สิบปีไม่เหรอ นะเดี๋ยวอีกสิบปีแล้วค่อยมาเป็นนายกแล้วกันนะไอ้ตีอ่ะ นะ เอออยู่ให้อยู่ให้ถึงนะสิบปีอ่ะ <laughs> เออ แม่ ถ้ารัสเซียแพ้นี่โอ้โห นะครับประเทศโลกนี่โดนยึดด้วยยูเครนหมดแล้ว นะ